ความสุขเป็นสิ่งที่คุณเลือกได้นะครับ ประเด็นคือคุณต้องเลือกสิ่งที่มีประโยชน์เข้ามาในสมอง อย่าไปเลือกสิ่งที่ทำให้สมองของคุณเนี่ยกลายเป็นมะเร็งของสมอง สุดท้ายอันนี้เป็นความเชื่อที่ผมคิดว่าทุกคนควรจะทำ บ้านคือสวรรค์ ผมใช้ชีวิตวันเสาร์วันอาทิตย์ ไม่เคยน้อยครั้งมากที่ผมจะออกจากบ้าน ผมจะออกจากบ้านก็เท่าที่ผมมีความจำเป็นเท่านั้นเอง ออกไปปุ๊บรีบกลับเลย เพราะผมมีความเชื่อว่าบ้านเนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถทำให้เรามีความสุขได้แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะครับ เพราะฉะนั้นถ้าบ้านมันคือสวรรค์ มนุษย์ควรจะทำบ้านเนี่ยให้มันอยู่สบาย ผมไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนเนี่ยเป็นมหาเศรษฐีแล้วทำบ้านใหญ่ๆไม่ใช่นะครับ ประเด็นของผมก็คือว่าเราต้องดูแลจัดการบ้าน หามุมสงบ ทำให้บ้านมีเสียงเพลง มีเสียงดนตรี มีมุมหลายๆมุมในการนั่ง เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยได้ enjoy กับชีวิตส่วนตัวของเรา ชีวิตวันเสาร์วันอาทิตย์ อย่าไปใช้ชีวิตใน shopping mall อย่างเดียวนะครับ ผมเรียกพวก shopping mall ว่าเป็น madhouse ทำไมผมบอกว่า shopping mall เป็น madhouse เพราะมันวุ่นวายนะครับ เสียงจ๊อกแจ๊กจอแจ แค่จอดรถเนี่ยก็ต้องแย่งกันจอดรถนะครับ การหาความสุขในชีวิตสิ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับ ที่ผมมีความสุขที่ผมเรียกว่าทุกอนูของชีวิต เพราะผมเป็นตัวของตัวเอง เมื่อคุณเป็นตัวของตัวเองเนี่ยคุณจะรู้ว่าอะไรคุณชอบและอะไรคุณไม่ชอบ เลือกสิ่งที่คุณชอบแล้วขจัดสิ่งที่คุณไม่ต้องการออกในชีวิต แล้วชีวิตของคุณจะมีความสุขทุกๆวัน